อากาศเหมือนเมืองไทยเมืองลาว
はい、今、アイランドに戻ってます。
ปลา ปลาเก๋เกาะญี่ปุ่น ก็เหมือนต้นข่าเนี่ย ลงไปหาดทะเลนะ โอ้อากาศดีแล้วเนี่ย ทะเล คนยังมาทำอะไรตอนเช้านี่ โอ้สะอาดสะอ้านขนาดเลยมันทรายขนาดงามงามนะ คนน่ะอ้อมเกาะนี่ก็แห้งดิลิ้น มาเด้อไปน้องเด้อมาแอวเด้อมาแอวตัวกัน <laughs> ปานคนป่า <laughs> เออ งอเนาะอากาศทรายงามงามเนาะทรายน่ะงามงามน่ะทรายเขาทรายอะไรอ่า เดี๋ยวหลานมาเจาะเล่น เอาเด็กน้อยมาเล่นมากขนาดไหน ทรายขนาดสะอาดสะอาดเนาะเนาะ คนอยู่รัฐนี้คน Hawaii อยู่รัฐนี้เขาบ่ต้องทำการทำงานก็ได้ รัฐบาลเขาเลี้ยง บางคนเขามักทำเขาก็ทำ
Yeah, let Daddy wants to go by the ball.
ไปหากินข้าวร้านอาหารลาวอาหารไทยแถวนี้จะมีเหรอใกล้ๆแถวนี้มีเหรอหืม
ใส่เสื้อคนนี้สอนไป
เออใส่เสื้อ阿拉斯ก้าดิ
เสื้อ Hawaii แน่
ใส่เสื้อ阿拉斯ก้ารู้สึกใส่เสื้อ Hawaii
ถ้าขี่เรือจังไสเนาะ
อากาศนี่ดีดีดีโอ้อากาศดีขนาดเนาะขขนาดอากาศเป็นแบบนี้ตลอดนี่มันจะสุดยอดเลยเนาะฮะเอาเอาอันนี้มามาขี่เออ สมว่าอันที่ดินนี่ยังมันแพงขนาดปานนั้นคนอยู่ฮานี่คนพื้นเมืองเขาคือไปอยู่อัน阿拉斯ก้าไปอยู่ลาดลุ่มเนาะอากาศบ่คักๆเนาะไปอยู่อเมริกาแผ่นดินใหญ่เนี่ยเฮาละมักที่เนาะสุดยอดเลยเนี่ย Yeah อากาศพอดีงาม เดี๋ยวหลานมาเช่าให้ขี่เช่าให้ขี่เล่นเขาว่าอัน Hawaii นี่ อากาศอันดีอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเดี๋ยวไปเลาะพอไก่ป่าก็ยังหมูป่าหมูหยังเลี้ยวขวาของไปทางขวา เออ ไปขวานี่เออสู่ไปเลาะหากินข้าวนะไปเลาะร้านอาหารน่ะอันนี้ต้นคาไหมกับห้องมันใช่กะมันใช่เนาะต้นหมดต้นสูงสูงลมฟ้าไม่ลมลื่นขนาดเลยเนาะเนาะหวายยังไงกันต้นหยามันเคยเห็นเนาะเออรัฐนี่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่นคนเอเชียเนาะเนาะอยากกินข้าว